ได้จัดกิจกรรมขึ้นในวันจันทร์
ป้องกันโรคหัวใจวันหัวใจโลกโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนาให้เกียรติมาเป็นประธานในโครงการนี้จากข้อมูลองค์การอนามัยการตายอันดับที่ 1 ของโลกอัตราการตายจากโรคหัวใจและหลอดเลือดเฉลี่ยชั่วโมงละ7คนหรือประมาณ 60,000
บริหารคุณธรรมรัตน์อยู่ในวงการ แพทย์ขอชื่นชมนะทีมงานโรคหัวใจ โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ย ซึ่งทำให้เรามีชื่อเสียงระดับประเทศ เราที่ผ่านมาเนี่ยเห็นเขาพูดกันจนติดปาก เราก็พูดติดปากเลยนะ เราแคทหัวใจศูนย์หัวใจเนี่ยได้2,000 รายต่อปี อันดับ 3 ของประเทศ เป็นที่ประจักษ์นะรองจาก โคราชและอุบลซึ่งประชากรเยอะกว่าเรามากโรงพยาบาลใหญ่กว่าเรามาก การของเราเนี่ยมีศักยภาพสูงนะก็เสียประโยชน์โรงพยาบาลด้วย เห็นแก่รับประทานก็ได้นะ ไขมันสูงเราก็ยังไม่เลิกกินขาหมูแต่พูดไปเดี๋ยวโดน เจ้าของระวังความดันนะ การใครมีก็รีบคุมไม่มีพังผืดเพราะเนี่ย
ค่ะ ข้างหน้าค่ะเดินตามมาพี่จ๋า เอาละค่ะที่เหลือเราช่วยกันนับ เย้ วันหัวใจโลกเลยค่ะ 3 3และแน่นอนเราปิดท้ายด้วยรวมพลังกันดีกว่านะคะ1 2 3โอ้ยหัวใจไม่ดีเลยค่ะ1 2 3เยี่ยมยอดมาก
เมื่อวานไปปั่น20 โล
ก่อนนะคะมาเจอผู้หญิงตรงนี้นะคะ หลังจากเราคัดกรองค่ะ เราไม่เน้นวิชาการ
เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน